ในเรื่องของการช่วยเหลือชาวต่างชาติที่มีการถูกหลอกลวงกันบ้างค่ะ โดยคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาได้ประชุมหารือถึงการช่วยเหลือชาวต่างชาติที่ถูกหลอกลวงจากขบวนการค้ามนุษย์ และต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศต้นทางค่ะ ที่หน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะพลตรีไมตรีชูปรีชา ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา และฝ่ายเมียนมาค่ะนำโดยพันโทซอซันอูค่ะ ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่สองห้าเจ็ดขออภัยค่ะ ที่สองเจ็ดห้าค่ะ โดยมีฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายปกครอง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องของทั้งสองประเทศร่วมประชุมค่ะ เพื่อหารือแนวทางการให้ความช่วยเหลือชาวต่างชาติ ที่ถูกหลอกลวงจากขบวนการค้ามนุษย์ และต้องการที่จะเดินทางกลับไปยังประเทศต้นทางค่ะ โดยมีประเด็นหารือคือการเตรียมรายชื่อและข้อมูลของผู้เสียหาย ซึ่งฝ่ายเมียนมาจะรวบรวมรายชื่อบุคคลที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศ ก็ได้แก่สัญชาติ เพศ รูปถ่าย สถานะเอกสารการเดินทางค่ะ และขอให้จัดส่งข้อมูลดังกล่าวให้ฝ่ายไทยล่วงหน้า สามถึงห้า วันก่อนดำเนินการ และขอให้ใช้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเป็นจุดรับส่ง ซึ่งบุคคลที่ต้องการเดินทางกลับค่ะ โดยฝ่ายไทยค่ะสามารถรับผู้เสียหายได้ประมาณ ห้าร้อย คนต่อวันค่ะ
และในวันเดียวกันค่ะทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูโดยกองร้อยทหารราบที่ สี่สองหนึ่ง ร่วมกับชุดปฏิบัติการทหารพรานที่ สามสิบหก ปฏิบัติการลาดตระเวน บ้านหมื่นรือชัย ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลจำนวน สาม ราย ได้ผลักถังเหล็กขนาด สองร้อย ลิตร ลงมาบริเวณแม่น้ำเมย จึงเข้าไปทำการตรวจสอบ พบว่าเป็นถังบรรจุน้ำมันดีเซล สองร้อย ลิตร จำนวน สี่ ถัง รวมทั้งหมด แปดร้อย ลิตร จากการตรวจสอบทราบชื่อคือนายเจษฎา มิ่งไพรเวช อายุ สี่สิบเอ็ด ปี และนางสาวอารยา คีรีอมรรัตน์ อายุ ห้าสิบ ปี และนางสาวทูนุ่มพร อายุ สามสิบ ปี สัญชาติเมียนมา ทั้งสามรายค่ะให้การสารภาพว่าลักลอบนำน้ำมันดังกล่าวเพื่อส่งไปขายที่ประเทศเมียนมา เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวและของกลางส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พบพระเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป